สวัสดีครับบรรยากาศล่าสุดตอนนี้นะครับ เต็มนะครับ เต็มมือแล้วครับเนี่ย
เอ็มถ่ายทางนี้ด้วยเตรียมถ่ายทางนี้ด้วย
ครับหืม
นี่มองว่าง
งั้น
นี่นะคะเหมาเลย
งั้นเรามาเหมาเลยเนาะตลาดวันนี้
เหมาเลยค่ะพี่เนาะ
แบบว่ามาช่วยกันอุดหนุนเนาะแม่ค้าแม่ขาย
ต้องเนาะ
คนไทยนะครับ
แม่ค้าดีใจ เพราะวันนี้ฝนตก
ใช่
เนาะ
ใช่ครับ
ก็เป็นแบบแม่ค้าดีใจอ่ะ ที่ขายของได้
ครับ
นะคะคือเราเป็นแม่ค้าแต่ก่อนน่ะ
ครับ
ถ้าเราขายของไม่ได้เราขาดทุนนะ
รู้รู้ถึงน้ำใจเนาะของ
เนี่ยค่ะน้ำใจของลุงอะค่ะ
ของลุงพลเนาะ ครับผม
เนี่ยค่ะ นี่แค่ส่วนน้อยนะคะ บางส่วนอยู่ในรถแล้วนะคะ
ครับ
FC นะ
ดูครับ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่รถอีกนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่รถอีกนะคะ
อันนี้น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะครับ
อยู่เลยวัน อ๋อ ก็คือเซ้งสองร้อย
อ๋อ
เขาเรียกว่าค่าที่ไม่
โอ้เหลือ น่าจะเหลือร้านร้านผลไม้นะครับ ที่ลุงจะเดินผ่านนะครับ
ไหนร้านผลไม้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เจอยังครับ
มาแล้ว
เจอแล้วครับ
เจอที่ไหนครับ
อยู่ในรถครับ ผมเป็นคนดวงดีนะจะเป็นคนขี้ลืมนะเออ
แอดชานทำผมตกใจมากเลยครับ
เออเลยฮะ
เออนะคะ
ไปลบคลิปเลยนะครับ
เราตกใจมาก
มันเป็นคอนเทนต์ไปแล้ว
เออ
เดี๋ยวไปชี้แจงเดี๋ยวไปชี้แจง
โอ้เดี๋ยวไปโดนดราม่านะ
พี่ชาย
เฮ้ยมันหายจริงๆนะ
พี่พี่ชาย พี่ชายต้องอธิชี้แจง FC นะ
โอ FC
นะคะ
อุ้ยใจหายแวบเลยใช่ไหม
เราใจหายหมดเลยนะ
เลย อันนี้ตอนนี้ลุงรอไก่ย่างหรือรออ๋อเสร็จแล้ว
อะไรครับเนี่ยส้มตำ ครับ อืมโอ้ของกินเยอะมากครับวันนี้ กินให้หมดนะครับ
บอกว่าพักก่อนไฟดับ
อ๋อไฟดับเหรอ่ะ
หลายๆคนจะเป็นแบบเราอย่างนี้นะ ก็จะถามว่าลุงรออะไร เออแต่มาถามกันเองทำไมไม่ถามลุงเลยนะ
ก็นกลงไงไฟก็ขึ้นเลย
อุ้ยพี่
ถ้าขึ้นก็เป็นช่องที่สองก็ได้ครับ ขึ้นสองช่องเป็น channel หนึ่ง channel สอง
ได้เหรอ
ได้ครับ
ครับกันอ่ะ
ได้ครับ ขึ้นพร้อมกันได้
อืม
มันก็จะเป็น channel ไปเรื่อยๆ
โอ้นี่เป็นความรู้นะครับ
อ่า
อ๋อนี่เป็นความรู้
ก็เป็น channel หนึ่ง channel สองครับ
แล้วแต่คนจะเลือกดู
แล้วแต่เลย เออเอาไม่ใช่ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลยก็ขึ้นสองช่องเลยนะครับ
อ๋อ
อ๋อ
ผมผมยังงงกับกระเป๋าไม่
โอ้แต่ละคนล้วงนะ
เออ
ผมตกใจหมดเลยนั่นน่ะ
จริงเหรอฮะ
เออ
เอาก็บอกว่าตังค์มันนั้นหมด
ตังค์ให้
ทั้งตังค์ทั้งเอกสารมันหมด
คนล้วงแน่นอน
แล้วก็ทำไม่หยุดเลยนะทำหิ้วนู่นหิ้วนี่เต็มไปหมด
ไม่ทำทำตั้งแต่ลุงสัมภาษณ์แล้วแหละ เออ ลุงคุยกับบุน้องน้องเบียร์แล้วแหละ
ครับก่อนกลับนะครับ อ่า
เดี๋ยวลุงจะเดินผ่านร้านผลไม้
เหลือร้านผลไม้อีกร้านหนึ่งนะ
ผลไม้อะลุง
เอาลุงไปแล้วฮะเดี๋ยวตามลุงเดี๋ยว FC รอดักข้างหน้าอีกไม่ได้กลับง่ายๆนะครับ ลุงเดินตลาด
เอาส้ม
เปรี้ยวบ่เปรี้ยวนี่
นานนานนาน
อ่ามาแล้ว
ลุงเมื่อกี้
ยี่สิบบาทครับยี่สิบบาท
สิบไม่พอลุงซื้ออีกนะ
ยี่สิบบาทละยี่สิบบาท
อ่ามาไทยไทยไทย
อ่ะรู้แล้วเราอยู่ไหนวะ
ครับทุกร้านจริง ๆ นะครับลุงพลช่วยอุดหนุนแม่ค้านะครับ
มียังมีก็ตำอ่ะเอานี่ปะเลือกเอาไหมล่ะเลือก
นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
เลือกนั่นน่ะเออเลื่อมๆ
นี่มาเด็กถือ
ตัวเลื่อมๆนะ
ห้าสิบบาท
โลนึงอ่ะ
ถือกันทุกคนนะดูดิ
เอาน้อง
แต่เอ็มก็เต็ม
เต็มครับ
นี่ก็เต็ม
แอน Channel ก็เต็มค่ะ
เต็ม
ตอนนี้ไม่ต้องไปเข้าฟิตเนสแล้วครับ
ไม่ต้องเข้าพี่เดชยิ่งยิ่งเอาเวทนะยิ่งเอาเวทเออ
นี่เราบ้านเดียวกัน
เออ คุณเลิฟนะครับผมคุณก้องนะครับผมกลับบ้านไปที่โดนแน่คอนเทนต์ใหม่นะคอนเทนต์ใหม่
นี่ครับกำลังเลือกส้มนะครับ กับนกยูงนะครับ
ตายเลยคอนเทนต์จ่ายตลาดใช่คอนเทนต์จ่ายตลาด
อย่าให้ลุงได้ช็อปนะครับ อ่าลุงพลลุงพล
ไปแม่ให้ได้ทำทายให้
โอ้ใส่หมวกจับเลยวะ
เออยังถ่ายเลย
หมวกลูกเสือ โอ้ยนะหมวกเจ้านี่
กันได้หรอก
เดี๋ยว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 
นี่มะม่วง
อะไรอ่ะ
ไปส่งลุงก่อนจ้ะรถลุงก่อนอยู่นี่
ไปแล้วนะครับ ครบแล้ว ครบทุกร้านแล้ว
แล้วใช่บอก
แอดน้อยมาคันไหนครับ อ๋อ กวนแอดน้อยก่อน แอดน้อยต้องวิ่งแล้วครับเนี่ย
ตอนนี้คือเปียก
<laughs> คอนเทนต์ คอนเทนต์ FC บอก ถ้ามาดูช่องแอดน้อยเนี่ยงั้นได้ออกกำลังกายไปด้วย วิ่งตามเนี่ยนี่ครับถึงรถแล้วนะครับ
เอาเบียร์มาส่งด้วย
อ๋อน้องเบียร์มาส่งนะครับ มารอที่รถเลยน่ารักมากนะครับ
น่ารักมาก
ลุงครับเขาไปถ่ายรีสอร์ทเลยนะครับแป๊บหนึ่งครับรีสอร์ทเลยครับครั้งต่อไปมานี่มาพักพักฟรีนะครับ
เอาไว้หลังหมดเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมีจะมีน้ำเต้าหู้สองถุงเอาไปไว้ข้างนอกน้ำเต้าหู้อยู่ตรงนี้สองถุง
อ๋อนิวนิว
เอ็มเอ็มถือแป๊บหนึ่งเอ็มถือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่
นิวล็อกนิวล็อก
ปลาของหลายเลยตัวนี้
เอาน้ำ
นี่ครับบรรยากาศล่าสุด
ของเต็มรถเลยครับ
ดูครับ
ตากฝนเลยนี่
คือทางรถก็เป็นไก่ทอดบาบาเบีย
ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนที่ช่วย
โอ้บ่าวเบียร์อาไล FC เลยครับสองพันกว่าท่าน
หลายคนอาจจะเห็นแหละ คนเราต้องดูกันยาวๆอย่าดูแค่วันแรก
ใช่ครับใช่
ครับให้ให้ทุกคนดูกันยาวๆนะครับ
ครับผม
ครับก็เดี๋ยวก็จะไปรถจากตรงนี้
อ๋อจากตรงนี้เหมือนกันเนาะครับผม
ขาวๆเนี่ยครับ
มาส่งครับใช่ครับ
อ๋อเนี่ย
อย่าลืมไปเที่ยวกกอกนะจ๊ะ
ไปครับไป
อ่าถ้ามีโอกาสเนาะ
เบียร์ถ่ายรูปด้วย
มามาครับมาเอาเลย
รถเราอยู่ไหนรถเราอยู่ไหน
พี่พี่แอนอยู่ทีมเปาวลีพรพิมล
นี่นะครับ บรรยากาศล่าสุด
เดี๋ยวค่อยหัวจับไผ่
ค่ะที่เป็นคอสตูม
โอ้ยสามสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ขนาดนั้นอันนี้แค่ยี่ห้าเองห้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์หรือสองร้อยห้าสิบมันห้าสิบห้าสิบนั่นแหละ
ประมาณ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้คลิปนะ
เออประมาณนั้น
ห้าร้อยเหลือประมาณสามร้อยห้าสิบประมาณ
เนี่ยติดตาม
พักฟรีค่ะ
ที่รีสอร์ทนะติดตามตั้งแต่
โทษโทษ
กลางบึงรีสอร์ท
กลางบึงรีสอร์ท
กลางบึงครับกลางบึง
แต่ว่า
นี่นะครับ กลางบึงรีสอร์ทถ้ามาพักฟรีนะครับลุงพลมานะครับ
ล้มล้มลงมาแล้วก็เป็นพระธาตุ
ถามจริงพระห้องแค่เนี้ยไม่พอนะครับถ้าพวกผมมาหมดนะครับไม่พอนะครับไม่พอ
โอ้มีริมโขงอีก
ริมโขงก็มีอีกไปวันนี้เราพักกันเลยดีกว่าฉลอง
แล้วไม่มีน้ำขายเลยครับ
มีค่ะ เดี๋ยวมีให้มีมีให้อยู่
ลุงหิวน้ำ
พูดเย็นๆก็มีนะคะน้ำเต้าหู้ก็ได้
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ บรรยากาศล่าสุดของลุงพลนะครับ ลุงพลกำลังจะเดินทางกลับนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอให้มีความสุขมากๆในการรับชมนะครับ เดี๋ยวเราสักพักเราก็จะเดินทางกลับกันเนาะ
อันนี้เพื่อนเจ้าของรีสอร์ทนะ
เจ้าของรีสอร์ทเสื้อน้ำเงินนะคะ
เอามาถ่ายตรงนี้นะครับถ่ายจากมุมสวยๆนะครับ
บอกเบอร์บ้างหน่อยครับ
ชื่อรีสอร์ทอะไรนะคะลุงพลมาพักเนี่ยให้พักฟรีเลยนะคะสอร์ทเจ็ดเก้าค่ะ กลางบึงรีสอร์ท
ครับผม
ถ้ามาบอกว่าถ้ามาพักนี้บอกว่าเป็น FC ลุงพลสามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ